สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่ KC Grande Resort and Spa ที่เกาะช้าง เป็นที่ที่ใครหลาย ๆ คนแนะนำนะคะว่าต้องไปเพราะว่าติดอันดับต้น ๆ ของเกาะช้างที่นั่นนะคะ มีหาดทรายขาวที่สวยที่สุดแห่งความโรแมนติกด้วย เพราะฉะนั้นนะคะหนีแมวเที่ยว Travel and My Life ต้องตามไปพิสูจน์แล้วก็อยากให้ทุกคนอย่าลืมกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไป เดินทางกันอย่าง New Normal นะคะ คือสวมหน้ากากนะคะ อย่าลืมพกสเปรย์แอลกอฮอล์หรือเจลแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ ยังไงตามมานะคะ หนูกำลังเดินทางไปที่ท่าเรือเฟอร์รี่ค่ะทุกคน
ถึงท่าเรือเฟอร์รี่แล้วค่ะ
แล้วเราก็มาซื้อตั๋วกันนะคะ คนละ 80 บาท ค่ารถ120 ครั้งนี้นะคะ เราจ่ายทั้งหมด 280 บาทค่ะ ซื้อตั๋วเสร็จเราก็จะมารอขึ้นเรือกัน โดยมีเจ้าหน้าที่จัดแถวอย่างเป็นระเบียบค่ะ วันนี้ถือว่าคนไม่เยอะนะ อยู่บนเรือแล้วนะคะ ใช้ระยะเวลาเดินทางบนเรือประมาณ 30 นาทีเท่านั้นค่ะ เราไปถึงที่ท่าเรือเฟอร์รี่ที่เกาะแล้วเนี่ย ระยะทางไปถึง KC ประมาณ 5 กิโลกว่าๆเท่านั้นเอง ถึงแล้วค่ะ ที่นี่มีพี่บริการต้อนรับน่ารักมากเลย พนักงานที่นี่ทุกคนนะคะ ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 หมดแล้ว มาถึงก็อย่าลืมเช็คอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างด้วย เช็คอินเสร็จแล้วเราก็ไปที่ห้องพักกัน ที่นี่เขามีบริการรถรับส่ง2ฝั่ง บริการดีมากๆเลย วันนี้เราก็มาพักกันที่ห้อง Pool Access Jacuzzi Deluxe Hillside ซึ่งเป็นฝั่งภูเขา มีอ่างจากุซซี่สวยๆที่มองวิวด้านนอกได้ด้วย ห้องน้ำนะคะ มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน ภายในห้องนะคะก็ตกแต่งสวยงามทันสมัย ของใช้ทีวีครบค่ะ
โซฟา เตียง ใหญ่ น่านอน มองไปข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นวิวสระน้ำสวยๆเลย สามารถเล่นน้ำหน้าห้องด้านล่างแล้วก็ชั้นบนได้เลยค่ะ มองตรงไปมีสไลเดอร์ด้วย แถมจุดชมวิวด้านบนนี่สวยมากๆ มาต่อที่กิจกรรมแรกที่รอคอย ชีวาสปา มาพักผ่อนทั้งทีก็ต้องผ่อนคลายกันให้สุด เป็นการบริการนวดสปาของที่นี่ บอกเลยว่าบริการดีมากๆ มีหลากหลายแพ็กเกจให้เลือก ราคาเริ่มต้นที่ 450 จนถึง 6,000 ขึ้นอยู่กับช่วงโปรโมชั่นด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะ คุณการ์ตูนกำลังจะนวดสปาเท้าค่ะ โอเค ไปเปลี่ยนชุด ค่ะ
ค่ะอันนี้จะเป็นลาเวนเดอร์ค่ะอันนี้กลิ่นนิยมอันนี้เปปเปอร์มินต์นะคะจะออกเย็นๆหน่อยคือกระดังงา
ลาเวนเดอร์ ค่ะ อ๋อ
มันกาเป็นตะไคร้อะค่ะ
อืม
ของนะคะแล้วก็เป็นโลชั่นนะคะ
อืม
ก็น้ำมันนะคะเป็นน้ำมันตะไคร้อะค่ะ
ค่ะ ยาหม่องโลชั่นน้ำมันตะไคร้
ค่ะค่ะ
ค่ะ นวดผ่อนคลาย
ค่ะผ่อนคลาย
หลังจากที่ยืนตัดผมนะคะ มาเป็นเวลา 27 วันนะคะ <laughs> ระหว่างที่การ์ตูนนวดเท้านะคะ นุกจะมานวดอโรมา โดยที่จะต้องถอดเสื้อผ้าออกหมดเลย <laughs> เปลี่ยนชุดแล้ว
ผมคิดว่าเนาะ
โอเคค่ะ บรรยากาศด้านในเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็โดนถอดก่อนนะคะ แล้วก็นอนคว่ำ ผ่อนคลายมากๆเลย น้ำอะไรคะ
เป็นน้ำใบเตยครับ
น้ำใบเตย ใบเตยอาสยาม
<laughs> เอาว่า
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมต่อไปค่ะ
불 붙일 때 나는 마음에 불을 붙여요. 비 의 나만의 초콜릿. 그대 차가운 몸을 녹일 때 나는 초콜릿을 녹여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 비스켓도 아니야. 쿠키는 더욱 아니 지.
ไม่ ชอบกิน
내 달콤한 그 대에게 초콜릿이 어울려.
อร่อย
한 입에 쏙 들어갈 때에 마법의 주문을 외운다.
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ The Beach Restaurant นะคะ อาหารก็ไม่แพงเลย
ไม่แพงครับผม มีทั้งอาหารไทยอาหารตะวันตก
ราคาของทานเล่นก็เริ่มต้นที่ 90 บาท แล้วก็มีสเต็กมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย ดูซิการ์ตูนจะสั่งอะไรให้เรากิน
อืม เป็นม็อกเทล
เป็นม็อกเทลไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ อ่ะ ไหนลองชิมโป๊ะแตก โป๊ะแตกก็คือจะแตกต่างกับต้มยำนิดนึงตรงที่ว่าใส่ใบกะเพราใช่ไหม
ต้มยำโป๊ะแตก
จะทำให้เผ็ดร้อน กว่าต้มยำปกติ เป็นไง
เผ็ดร้อนอร่อยครับ
<laughs> แล้วอันนี้ ปูนิ่ม
อืม ใช่ปูนิ่มผัดไข่เค็ม
ผัดซอสไข่เค็ม
ใช่ใช่
น่ากินอ่ะ อร่อยไหม
ถือว่ากรอบอร่อย
อร่อยทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
วันพักผ่อนวันแรกกำลังจะหมดไปแล้วนะคะ วันนี้ก็สนุกมากเลย ได้นวดสปาด้วย เป็นไงการ์ตูนอาหารอร่อยไหม
อร่อยครับอร่อยมาก
อร่อยจนพุงปิ้นเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูกันต่อนะคะ ว่าทำกิจกรรมอะไร วันนี้ขอพักผ่อนก่อน
ที่รัก เขาจะจมฟองแล้วนะ
ฟองท่วมเลยนะ
อ่างจากุซซี่ที่นี่คือมันตีฟองดีมากอะ
เออ
นี่ชอบตรงดูโทรทัศน์ได้ด้วยอะ
สบาย อืม เต็มเลย
ไปกินข้าวเช้ากันค่ะ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love.
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สระน้ำด้านบนสุดของ KC นะคะ เป็นฝั่งวิวนะคะ จะเห็นว่าวิวเห็นฝั่งนู้นเลยสระว่ายน้ำสวยมากๆ มันเป็นสวรรค์แห่งการพักผ่อนจริงๆเลยค่ะ นี่ค่ะฝั่งนู้นจะเห็นทะเลสวยมาก ตรงนี้นะคะเรามาชมพระอาทิตย์ตกดินกัน นี่ก็เป็น Dinner นะคะ วันที่2สั่งมาทานที่ห้อง เพราะว่ามีคนอยากให้นุกเป่าเทียน จริงๆยังไม่ถึงวันเกิดเลยนะขี้โกงอ่ะ
Happy Birthday ล่วงหน้าไง Happy Birthday คนแรก
แล้วเมื่อเช้าคนแรกแล้วเมื่อเช้า ก็มีคนเอาการ์ดมาให้ การ์ดน่ารักมากเลยพร้อมกับดอกกุหลาบ แล้ววันนี้สั่งอะไรมา
ก็บราวนี่เค้กกับไอติมวานิลา
จะละลายละแต่ต้องรีบพูดเนาะ
อืม
<laughs> แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็เนี่ยสเต็ก
เพราะว่าการ์ตูนเขาจะเป็นคนสั่งนุกจะไม่สั่งเรื่องพวกนี้
pork chop
อันนี้เป็นซุปใช่ไหม
อืม ซุปเห็ด
น่ากินมากเลยค่ะ เมนูกลางสายฝนโปรยปลายของเรานะคะ วันนี้ก็ทำกิจกรรมเยอะเลยนะคะ พรุ่งนี้ก็เตรียมตัวกลับ สนุกมากผ่อนคลายมากๆเลย เสียดายที่ไม่ได้พายเรือ
ใช่ฝนตก คลื่นลมแรง
คลื่นลมแรงนะคะวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะคะ ก่อนกลับบ้านนุกก็อยู่ที่ชั้น Horizon นะคะ เป็นจุดชมวิวของที่นี่ แต่ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายนุกก็เลยสั่ง Afternoon Tea มากินก่อนกลับ น่ารักมากเลยค่ะ เซตน่ารักมากๆ กิจกรรมนะคะ ทั้งหมดที่เรามาที่นี่ เราก็ได้ไปสปานะคะ ที่นี่บริการดีมากๆเลย มีสปาเท้าสปาตัวหลายอย่าง แล้วเราก็ได้ไปปิกนิกกันนะคะ เซตปิกนิกที่นี่น่ารักมาก เขาจัดทุกอย่างไว้ให้แล้ว แม้กระทั่งหมวกก็มีให้อ่ะ เหมาะกับการถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำเป็นอย่างดี แล้วก็ชั้นบนนี้ก็โรแมนติกได้มาเล่นน้ำชั้นล่างชั้นบน คือนุ้งว่าพักฝั่งภูเขานะคะ แต่เดินอีกนิดนึงก็เป็นฝั่งทะเล เดินไปชมทะเลได้ปกติเลย มีสระว่ายน้ำ มี pool bar ที่สระน้ำ มี Fitness มีห้องสำหรับน้องๆหนูๆ เล่นอุปกรณ์ของเล่น ที่นี่ต้อนรับดีมากๆ บริการดีมากๆ ที่พักสะอาดหรูหรา เมื่อวานการ์ตูนก็ได้ไปสไลเดอร์ด้วย <laughs> สไลเดอร์เป็นเด็กเลยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยมีสระว่ายน้ำถึง 4 สระนะคะ มีถึง 200 กว่าห้อง มีหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกมากๆ ถ้ามาเกาะช้างเนี่ยที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่แนะนำให้มานะคะ ที่นี่ก็มีมาตรการท่องเที่ยวแบบ New Normal แล้วก็พนักงานทุกคนนะคะ ฉีดวัคซีนครบทุกคนแล้วค่ะ ก็ถ้าเกิดมีโอกาสหนูก็แนะนำที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ว่าอยากให้มามากๆนี่เดี๋ยวหนูจะโชว์บรรยากาศ โชว์แล้วโชว์อีกอะบรรยากาศอะนู่น อันนี้เป็น afternoon tea ของเรา มองตรงไปก็จะเป็นทะเลของฝั่งนู้น ตรงนั้นก็เป็น KC ค่ะ แต่เป็นฝั่งทะเล แนะนำให้มาเลย บรรยากาศดีมากๆ งั้นขอจิบชายามบ่ายนะคะทุกคน แล้วก็ฝากติดตามด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะทุกคน การ์ตูน บ๊ายบาย